สวัสดีครับอยู่กับผมช่างเขียวสายแตก
ไม่ว่าจะพี่จะเอายามาให้เราไม่ใช่หรอ
<laughs> นี่ครับ รูปแบบใหม่ส่งเคอรี่ให้ลูกค้าครับห่ออย่างดีเลย <laughs> อู่เราพัฒนาแล้วครับพี่น้อง นี่ ข้างหลังข้างหลังห่อกระดาษใส่ลังใช่ไหมไหนดูลังหน่อย <laughs> ใช่ไหมช่างเต้ นี่เขาจะส่งลูกค้าห่อถุงพลาสติกห่อกระดาษส่งลูกค้านี่ รูปแบบใหม่ ตอนนี้เรากำลังห่อครับเหลือลังตอนนี้สั่งลังลังยังไม่มาขับเข้าเลยเนาะ
Remap ทั้งวันเนี่ย บ้านเหมือนกันไป remap บ้านตัดทั้งวันเหมือนกัน
พี่วุฒิเบิ้ลหน่อยเบิ้ลเบิ้ลควันดำ
นี่ remap อยู่กับมีตรงนี้แหละเมื่อวานกับชูอะ
เห็นเขาร้องอยู่ เออ คนดังมาจากไหนครับ เอาลงไปทำไม เอา ตกเลย
ตกเลยตกไปเลย
อย่าฝีมือโอ้ฝีมือ
อะไรอ่ะ
พี่วุฒิสวัสดีครับ พี่เบิ้ลให้ดูหน่อยวะเบิ้ลให้ดูหน่อยวะ
ไรไอ้วีมบอกไปเมื่อกี้บอก
ครับ โอ้ โอ้แรง สุดยอดเลยครับ ดัมซิ่งดินด่วน เพิ่งไปทำมาครับอู้ดูปลาย ปลายสวยมากเลย ปลายก่อน โอ้แจ๋ว อ่ะ คันนี้คันนี้มาทำอะไรคันนี้เพิ่งออกไปนะ เจ้าเมกาแปลงหน้าครับเป็น โดมิเนเตอร์อะไรสักอย่าง นะ มาดูคันนี้ คันนี้แพ็คเตรียมใส่ลังหรือเปล่า ส่งลูกค้า นี่ห่อกระดาษอย่างดี เมื่อกี้ช่างกรเจอยกหัวนอนอยู่หน้ารถโอ้ เจ็บตาเลย เมา บอ เชื่อมนะ น่าจะ น่าจะห่อห่อกันสีหรือเปล่ากัน
ไม่จะโมส่งลูกค้า
อ๋อห่อใส่ลังเลยนะลังนี่สั่งลังมายัง <laughs> โอ้ ห่อกระดาษอย่างดีเลย พี่วุฒิได้อะไร น้ำท่อมเหรอพี่
คาราบาว
เด็ดสุด นี่ครับ เด็ดจริงๆสวยงามมากครับ
ยังเดี๋ยว ออกเมื่อวันผมจะยังไม่รู้ช่างสวย
ยางเป็นไรเสียคันนี้ ยางเป็นไร
ไม่ที่ลูกค้าเอาเรื่องเอายางนอกที่ติดกับรถนะคือเขาประหยัดงบรถน้อยเนาะ คือสู้ราคาไม่ได้ก็คือยางไม่ใส่อย่างนี้นะ
อ๋อ นี่ครับ เป็นรถคู่ใจเสียวุฒิเลยครับ
เอ๊ะ
ดัมซิ่งดินด่วน
ตัดอะไรเนี่ย
บนใส่พี่วุฒิเลย
น่าจะน่าจะอยู่ในช่วงรับประกัน
อ่ะ นี่ก็เข้ามาเช็คระยะครับคันนี้ เอาเป็นอะไร
นอกมาซื้อมาดูอ่ะซื้อมาขึ้นหนึ่งไปดูอ่ะซื้อแบบนี้
โอ้ สีล้มสัน โอ้สีหกเจ็ดเลยครับ
เนี่ย
อ่ะ นี่ครับ
ฮะ นาซาเรียงเต็มไหม เต็มเลยใช่ไหม กี่บานหกสิบป่ะ ถึงไหม
พี่วุฒิเอารุ่นนี้ทำรถสไลด์ใช่ไหม
เนาะ
เท่
อันนี้เขาเรียกสีอะไร
เขียวมิ้น
เขียวมิ้นท์
กระจายมั้ย
ชนยื่น ชนยื่นกี่นิ้วนี่สี่วะ สี่นิ้ว ต่อชายล่างครับ
ย้อนเออมันตื้อมันจะงู
เอาฝุ่น
โอ้สีเดียวกันเลยคนกับรถไหม เสื้อกับเหลืองรถกับเหลืองรอเลย
นี่วะ
นี่ เจ้าขุนทอง
มันเป็นเหลี่ยมๆนะพี่
เพราะมันเรียวข้างหน้า ดูแต่เราไฟไม่ต้องทำ
ของพี่ตากับฮิโน่มันบ่ แป้งหนานี่ใส่เดี๋ยวบ่
บ่ได้ครับ
เอ้าเป็นอย่างไงกว่านะ
ความบ่เท่ากันนะ
อ๋อ
ขึ้นก็อยากได้ ได้สามอย่างเลย
ช่วงนี้เขาทุกอย่างตัว
อาเบียเนาะ
จำเปรับค่าแรง
รับจบขนมข้าวเบียยืน
ค่าอะไรค่าแรง
อันนี้เขาให้ติ๊บ
โอ้ให้ติป แน่นอน
บอกมันอ้อยมันเลิกเธอกองกูเลย ทำกองเอาไว้เลยเอาไว้ตีมัน ไปฟาดกอง
เฮ้ยยอดเลดตัวเลย อาเลดเลยโนตรอง นกกระชนโนตรองสีน้ำเงิน
ดูกระบอกเจ้าคนทองหน่อย
ตาตาเฮ้ยลูกมันเคยเรากรองได้เจียงโชว์แบบรู้บันมาเลยเคย
ทุกจุดเป็นกากเพชร
ทำ ไรเบา
กล้าวิ่งดินไหมนี่เตะเตะ เตะกล้าวิ่งดินไหมนี่ ต้องทำจอดโชว์เนาะ สุดจัด เจ้าคนทองโอ้ ตอนนี้ก็ แปะเลนแล้วครับ นี่ด้านข้าง ไม่ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน ลงเลนแล้วครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ